SARAKHAM 3 OK
โรงเรียนบ้านสำโรงหัวนาโนนจันทร์หอม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา มหา SARAKHAM เขต 3 เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนบ้านสำโรงหัวนาโนนจันทร์หอม เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา มีการจัดรูปแบบการศึกษา โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มุ่งพัฒนาผู้เรียนอย่างเต็มศักยภาพ ส่งเสริมและพัฒนาครูให้เป็นครูมืออาชีพ จากการศึกษาสภาพปัญหาของการจัดการเรียนรู้ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย พบว่าผู้เรียนยังขาดความสนใจในการเรียนรู้ ขาดการเห็นความสำคัญของรายวิชาภาษาไทย เนื่องจากผู้เรียนรู้สึกว่าเนื้อหาในรายวิชาภาษาไทย เป็นเรื่องที่ไกลตัวสำหรับนักเรียน และกิจกรรมการเรียนรู้ยังไม่ตรงตามความต้องการของผู้เรียน นายลิขิตกาลีพล ครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านสำโรงหัวนาโนนจันทร์หอม จึงได้ตระหนักและเห็นความสำคัญของการจัดการศึกษา จึงได้พัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้ ให้สอดคล้องกับบริบทของท้องถิ่น และเหมาะสมกับวัยของผู้เรียน โดยมีการนำเอาศิลปะ วัฒนธรรมท้องถิ่น ภูมิปัญญา และประวัติศาสตร์ของจังหวัดมหา SARAKHAM มาบูรณาการในการจัดการเรียนรู้ในรายวิชาภาษาไทย จัดทำเนื้อหา โดยการนำเอาเรื่องราวในท้องถิ่น มาออกแบบการจัดการเรียนรู้ตามตัวชี้วัด หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน จึงได้นวัตกรรมชุดกิจกรรมส่งเสริมท้องถิ่น ชุดกิจกรรมข้าวจี่ และชุดกิจกรรม 56 ยกตำนาน เล่าขานเมืองมหา SARAKHAM จากนั้นมีการนำชุดกิจกรรมการเรียนรู้ มาจัดการเรียนรู้ โดยใช้รูปแบบ 5 ส ลิขิตโมเดล เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ ในรายวิชาภาษาไทยสำหรับนักเรียน เพื่อให้ผู้เรียนเกิดทักษะชีวิตในการเรียนรู้จากชุดกิจกรรมส่งเสริมท้องถิ่น ผู้เรียนเกิดความรักและความหวงแหนในท้องถิ่น และรู้สึกว่าภาษาไทยไม่ใช่เรื่องที่ไกลตัวอีกต่อไป จากการใช้สื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีที่หลากหลายในการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ส่งผลให้ผู้เรียนและครูผู้สอนมีผลงานเชิงประจักษ์ดังนี้ นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ การเขียนเรียงความม.1 ถึง 3 โครงการรักภาษาไทย ปีการศึกษา 2566 ระดับเขตพื้นที่ นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดสรภัญญะทำนองอีสาน ระดับมัธยมศึกษา ในงานบุญคูณลานอำเภอโกสุมพิสัย ปี 2567 รางวัลชนะเลิศ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 71 ระดับเขตพื้นที่ 4 รายการ ข้าพเจ้าได้รับรางวัลครูต้นแบบการจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต ระดับสพฐ ได้รับรางวัลชนะเลิศ สื่อนวัตกรรมพัฒนาการอ่านการเขียนที่ประสบความสำเร็จระดับสพฐ และรางวัลเหรียญทองระดับชาติ โอเบกอวอร์ด จำนวน 2 รายการ
กับคุณครูลิขิตแล้ว สนุกมากครับ คุณครูสอนเข้าใจเรียนรู้ง่ายมากเลยครับ
เด็กสารคาม 3 ได้เรียน เรียนดี มีความสุข เย้